สวัสดีจ้ากลับมาพบกับช่อง Mitrs Channel กันอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้พี่มิตรพาทุกคนมากิน มะม่วง เปรี้ยวมะม่วงมันเดือนเก้า น้ำจิ้มปลาร้า ใครอยากแซ่บก็มากินด้วยกันนะจ๊ะ มากินกันเลย เปรี้ยวมาก วันนี้ออกมากินนอกห้อง เปลี่ยนบรรยากาศ ใครอยากกินก็ตามมากินนะจ๊ะ จิ้มปลาร้าทำเอง วันนี้ยังไม่กล้ากิน ชิ้นใหญ่ จะเหล็กหลุด กินชิ้นแค่นี้ก็ไปก่อน กินยังไงไม่ให้เปรี้ยว หน้าหวานเชียว โคตรเปรี้ยวเลย มาจ้ามา มาเด้อทุกคน พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆน้องๆของเจ๊ อาจจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนนิดนึง เพื่อนบ้านเรา พูดเสียงดัง วันหยุดของนาง แล้วก็วันหยุดของเรา กินไม่ให้เปรี้ยว มาจ้าทุกคน วันนี้ออกมากินนอกห้อง เปลี่ยนบรรยากาศ ฝนก็ตกปล่อยๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปชมคลิปจนจบ มากินด้วยกันจ้ะ ไม่กล้าเคี้ยวแรงเนี่ยเหล็กหลุด หมอก็ไม่ค่อยนัดด้วย น้ำจิ้มทำเอง เสียงรถ สุดยอด เปรี้ยวได้ใจ แกง่วง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ที่คอยติดตามรับชมกันมาโดยตลอด และขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวว่างๆพี่มิตรจะ ไปเยี่ยมชมที่บ้าน สุดยอด เสียงเราดัง เพื่อนฝูงก็ดังตาม เพื่อนข้างห้องก็ดังตาม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ สุดยอด ความเปรี้ยว จะกินหมดไหมเนี่ย
ให้น้องกินด้วย มึงแบ่งกัน มึงกินแต่ปากมึงอะ
น้ำจิ้มสุดยอด ทำเอง อร่อยไม่อร่อยก็ชมตัวเองไว้ก่อน มามามากินกัน ยอด ว่าจะกินไม่ให้เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่มิตรด้วยนะคะ สงสัยจะไม่หมดละ เยอะเกิน กินหมดนี่พรุ่งนี้เช้าได้วิ่งกันแน่ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่มิตรด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้พี่มิตรขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปจนจบค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย